เอาเกิบไปใส่กัน เกิบไปใส่
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะครับ อ่าช่องอีสานม่วนกรุ๊ปครับสิพาพี่น้อง ไปใส่มองนะครับ สิมีปลามาหลายอยู่ ครับ ก็ ลองเบิ่งนะครับสิได้หรือบ่ได้ ค่อยไปติดตามเบิ่งครับ
โอ้ยเราเป่าเลย ไปเลยว่ะไปเลยไปเลยลงน้ำไปได้บ่
อยู่ไปเลย บ่ต้องลาก
โอ้ยบอกแรงลงไปขึ้นมา
ถอยหลังเขาก็พอนะ เอาหน่อย เรือใหม่ครับนี่ลองเรือใหม่ น้ำแกงนี่ก็มาจากแม่น้ำสงครามนะครับ
เคยอยู่ใกล้เหรอ
พ่อตัดจังไดวะ ตัดไปพุ่นบ่
ใส่หม้องใดก็ถูก ปลาอันนี้นะ
มองจักเส้นนี่อ้าย
สองเส้นครึ่ง
พ่อ พ่อใหญ่เทินคัก
มาค่ำครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่มองยามค่ำ ใส่แล้วก็เมือเลยบ่ บ่ได้ยามก่อนว่าจักรอบวะ
ยามยาม
ฮะ
ยามลองเบิ่งก็ได้
เออยาม
ใส่ปอมใส่หยัง
ยามเบิ่งก่อนเนาะ นี่มองสองเซนครึ่งว่าซั่นครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าตื่นแต่ตีสี่ สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้ แม่น้ำอันนี้บ่แม่นแม่น้ำครับอันนี้เขาเอิ้นน้ำแก่ง มันก็ขึ้นมาจากน้ำแม่น้ำสงคราม ยามฤดูน้ำหลากมันก็สิหลายจั่งซี้ล่ะครับน้ำ ไกลสุดลูกหูลูกตา ว่ามันทะเลสาบ ผ่านมือฉมังครับอันนี้หากินหมาน
ยาวกว่าหมู่โอ้ย
ไง
ตอนนี้เวลาจักโมงแล้วนะ
สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
<laughs> พอดีค่ำครับพี่น้องเพิ่นสิใส่แล้ว มาก็มาค่ำ
ใส่ต่อปะ
ฮะ แล้วแต่เลย
ต่อนี่เด้
เอาข้างหลังมะมอง
มองมองข้างหลัง
นี่นี่
อ๋อข้างหลังข้างหลัง อ้าว บ่ได้ค่าเด้
ห่วยมันแม่นบ่มองขาดได้นี่ที่เรือเขาเจ้าพาเนี่ย
ไป
บ่ได้บ่ต้องคั่วขี้
ฮะ
ท้องมันมีแต่ไขมันปิ้งมันจวดๆ
เขาเสียไปลาบแล้วจังสิ
ป่าบ่มี
ก้อยก้อย สิเฮ็ดปลาแดกเท่านั้นแล้วสั่น
โอ้เสียดายปลา ได้กินปีละเทื่อปลานี่นะ แล้วก็บ่มีกินเด้ ยามแล้งก็บ่มีกิน ผู้เฒ่านี่ห่วยรู้จักว่า ขอซื้อโลดเลย กินได้เบิดโต
ใช่ล่ะ
สิบ่พอเมื่อหรอกเฮาน่ะ เต็มอ้ายะพู้นน่ะ
ป๊าด
เมื่อเอาลูกเด้ดิ
พอได้กินแล้วบ่ซั้น
ว้ายสูมาสิกินเบิดเนาะ
พอปิ้งกิน พอได้ปิ้ง มื้อ ป๊าด ยามคราวเดียวครับพี่น้อง ได้พอได้กินแล้วล่ะ อันนี้ยามบ่ทันได้สุดอยู่ มันดึกแล้ว เมือก่อนครับ เดี๋ยวพบกันครับ มื้อเช้าตีสามตีสี่พู้นล่ะสิพามายามอีกเทื่อหนึ่งครับ ปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลา หามาได้ก็เฮ็ดแนวกินแลงครับ ก่อนสิไปยามมื้ออื่น ยามมองมื้ออื่น ปลดมาพอได้กินก่อนครับ ปิ้งปลากับตำบักถั่ว มันดีส่ำใดแล้ว เราบ่ต้องย้าน กินข้าวซุมกันเด้อครับพี่น้อง ตีสี่พอดี ย้านปลดปลาบ่ทันติ
บ่ทันล่ะเอาใส่ปลอมไว้ มื้อแลงมาปลดต่อ
ได้ปอมมานำอยู่บ่
ประมาณ
พู้นน่ะ โอ้ ปลาติดตั้งแต่ขัวแรก <laughs>
ว่า
แซ่บดีแต่ปิ้งมัน ปานยามปลามันเลย
งั้นหนาวจังสูงขี่เนาะ
อืม ต้องยามหนาว ยามนี้มันยังกินหญ้ากินหยังอยู่ ไปเด้อครับพี่น้องครับ เต็มอีหลี ติดแต่ตาแรกเลย ป๊าด คันกู้ไปนี่
กดเอาได้
ปลดยากเนาะ มีแต่ปลาอันเดียวกันเลย ปลาอิหยังกันนี่
ปลาลังเกาะ
ปลาลังเกาะ ติดหลายเลย หลักมันถอนอยู่ว่ะ
ว่าน่าจะถอดเขาใส่ไว้นั่น
อืม
ลมพัดมันคืนนี่เด้เขาใส่
อืม มองสองเซนครึ่งติ ได้แต่ปลานี่แหละเนาะ คันมองใหญ่มันบ่ถูกบ่ มองใหญ่ต้องใส่ตอนน้ำ น้ำลงติ โอ้โห ปลาแซ่บ กินกับตำบักถั่วแหล้วเมื่อคืน
ต้องหน้าหนาวจังสูงไม่ขี่เนาะ
อืม คือบ่มีปลากระแยงเนาะ
ใส่ลูกตาต้องกดเสียงใส่หลับวานะกลับมาติดคือเก่าด้วยนะตัวสียาวแล้ว
ผ่านมาเกือบสองชั่วโมงนะครับ ยังบ่ได้ฮอดครึ่งอยู่ ขี้ฟ้าหลาย คือฝนสิตกนี่
จับไว้ แหม
บ่แล้วง่ายดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย พูดอะ มองทีครับ มองสอง ป๊าดนก
มากูเศร้า จะเอาหยังมากดเงิน มองขาดนี่ล่ะ อย่าลืมเด้ว่ามองลอยตา ยังหลายก็ดังนั่นดัง
ป๊าด
เบิดมือพุ่น
สั่นถิ้มนะ <laughs>
สูงกว่าดักนั่นเด้มันหนักเด้
อืม
มันลงใต้ มันลง
รีวิวเรือหน่อยเด้อ เรือใหม่น่ะ เรือครับ ห้องกับปลดปลาไว้แล้วแล้วเมื่อปลดที่บ้านครับ บรรยากาศดีดียามเช้า